นั่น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  โอ้ยตั้งกล้องไม่ทันนะบัดนี้เนาะ
สุดกันนะจนว่าเนาะ
ไปแห่ละพี่กบ
ย
ยายจีได้ตั้ง500คุณอาจารย์
ยายจีได้500
นะ
ยายจีได้500
นะครับในว่าสามใบ
สามใบลอตเตอรี่
โอ้ย
เอาแขนมาเอาแขนมา
เอาแขน
เราเอาเอ้ยนี่ เป้าเรื่องของเรา ท่าไหนท่าไหนวะ
ได้ทุกท่าได้ทุกท่า
รถต่ำเขาเด้อรถเด้อรถเด้อ
ตามแม่โก้มา
โอ้ใจฟังเร็ว
ยี่ห้าก็ยังพอฮอดนี่
ญาติก็ไม่ไหน ญาติก็ไม่ไหน
รถเด้อรถเด้อรถเด้อ เป็นไปแล้วไม่ได้เอิ้นยาก
เข้าไปหาปลา อ้าวเชิญเชิญเลย จะให้บอก
เอาไม่ได้
แม่อาจารย์ ไม่ให้จับกล้อง
ครับผมจับไป
9มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะอาจารย์ให้9 9เท่าไหร่นะคะ
500,000
9,000,000% ค่ะ9มาล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดทั้งล่างค่ะ พยานพยานค่ะ
เขาพูดก่อน
พยานเลย
ผมขอสัมภาษณ์แล้ว
มาแก้วกันวันนี้นะคะ ปกติแม่ค่ะแม่ค่ะจะบอกเลยว่า
แม่ค้าจะบอก แม่ค้าเปิดตัวแล้วครับ
เปิดตัวแล้วค่ะ อันนี้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวค่ะอันนี้ตำบักหุ่งค่ะ
แม่ค้าทำ นะครับ ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ถูกเยอะครับ 9 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับต้องฟันธง
ก็มาถึงแล้วนะครับอาจารย์
ไป
ทำไมมันแชร์เก็บหมดแล้วนะ
แม่ค้าส้มตำนะครับ เป็นแม่ค้าส้มตำร้านประจำของผมเลย
อัดคลิปบ่
แม่ค้าฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์
ต้องไล่สด ไม่ไล่สดได้ดิถ่ายคลิปอย่างเดียว ได้ต้องแห่ไป
เก้างวดแล้วค่ะอาจารย์น็อตตี้ค่ะ
จากยางตลาดนะครับ
นะคะขนมจีนจากจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
มาร่วมรำด้วยกันครับ
เป็นนะคะเปิดตัว
หน้าอีกนะครับอาจารย์หน้าอีก
สบายใจมากครับ
เน็ตไง
หวยออกมาตอนนี้โล่งแล้วครับ
ตอนนี้รำอยู่หน้าทางเข้าหน้าตำหนักนะครับ งวดหน้างานใหญ่แน่ครับ ไม่เห็นไม่เห็น อัดคลิปบอกมา ช่องไหนไล่สดเนี่ยอัดคลิปบอก ผมลืมไล่ผมก็ไล่ครับ ผมก็ปิด ลูกศิษย์เริ่มจะไม่ไหวผมแล้วนะ
ท่าเต้นของอาจารย์เด็ดๆอาจารย์เต้นเด็ดๆหน่อย
เอาไปพูด มาตามมา
อาจารย์น็อตตี้
ฟังนี้ว่า
กวางไหน
ป้องนี่ค่ะป้องนี่
ตากล้วยได้ไปเท่าตากล้วย
ขอให้งวดหน้าขอให้ ปังๆรวยๆเหมือนเดิมนะครับ
มืออาจารย์นนท์ความดันนะครับ
รองเท้าถอดด้วยนะคะรอง
มันคนหลอกไปว่าถือตัววะ
วันเกิดด้วยค่ะ อ๋อเขาคุยกันด้วยว่ามันลอก93ไปมันบอกว่ามันลอกเก้าเลย เกิดความคิดว่าเสียหรือ พวกเขานี่
เอาลงลากเอา
พวกเขาซ่อนแผนดี
เอาลำโพงลงมาอะไร ผมใส่ไปเลยเหรอผมเนี่ย
โอ้ยผมได้แค่1,000
ลากมา
บอกไว้ได้คือผมที่ซื้อเสื้อไปแจกลูกศิษย์ผม เสื้อ10 ตัว ที่ไปแจกไลฟ์สด เป็นไง
จะจอดรถไหนเนี่ย
เนี่ยเอาขั้นนี้มาฟอร์ดมา
ว่า
รวยล้านแตก
ได้แสน
แก้บนให้องค์ปู่ดำนะครับ
ไหมได้แสนเดียว
แม่ส้มตำปิดร้านเลยมื้อนี้พี่น้อง
เป็นคืออยู่ไกลแล้ว
มันไม่ออกหรอก93ออก91โทรบอกนะ เจ้าเสื้อผมล่างออก91อาจารย์นนท์มา
คือบ่ห้องมาละคือบ่ห้องมาห้องเนี่ยบ่ได้นู้นอย่างงี้ เต็มเยอะนะผลไม้เยอะ
อันนี้อาจารย์ยังไม่บ่นหรออาจารย์ยังไม่
แก้บนนะครับ มากับทีมงานแม่ค้าส้มตำนะครับ
ของแม่ค้าส้มตำ ส้มตำนะครับ 9,000,000% เข้าจริงๆนะครับ แล้วก็ถูกเยอะด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก
บ่ลงหรือบ่
โอเคไปโอเคไป
ลงได้ไป
ลงเดี๋ยวไป1 2 3ไป
แบตเตอรี่มาดีค่ะแต่
การลงมาตั้งแต่บ่าย
ไม่ยอมเหน็ดยอมเหนื่อยกันเลยครับ จากที่พบลูกศิษย์
ไอ้กินเดี๋ยวนี้แหละเล่นถึงกิน
โอเคค่ะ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 สวัสดีค่ะ กินน้ำก็ได้ก่อน
คนที่เข้าไหวแล้วนะ
ว่าถ้าเขาสิเต้นท่านี่นะท่านี่ เห็นไหมเราบันมาร์กบันนี่
ท่านั่นแหละเต้นเลย
ท่าที่นี่
เต้นแล้ว
บันมาร์กเสือแล้วเก้านึงนี่หลี
เอาไม่
จ้างก่อน
พอแล้วพอแล้ว
สวัสดีครับ รวยๆเฮงๆนะคะ